สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนพี่มายนะคะ วันนี้จะพาน้องๆตะลุยแนวข้อสอบเข้าม.1 เรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนค่ะ ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่น้องจะต้องเจออย่างแน่นอนในสนามสอบสอบเข้าม.1 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนดังต่างๆนะคะ ห้องพิเศษโครงการแข่งขัน ห้องปกติทั่วไปน้องเจอเรื่องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นวันนี้พี่มายอยากให้น้องตั้งใจติวนะคะ และฝึกทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันนะและจะได้เทคนิคจากพี่มายวันนี้ไปประยุกต์ใช้ในการทำโจทย์นะคะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มติวกันน้องๆอย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารที่ใต้คลิปด้านล่างนี้นะคะ พี่มายแปะลิงก์ไว้ให้น้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มติวกันเลย สำหรับการแก้โจทย์ปัญหาพี่มายมี 3 ขั้นตอนมาฝากน้องๆค่ะ ขั้นที่ 1 ให้น้องอ่านโจทย์ให้เคลียร์ดูว่าโจทย์ถามหาอะไรนะคะ และให้ค่าอะไรน้องๆมาบ้าง ขั้นที่ 2 ค่ะตั้งประโยคสัญลักษณ์เพื่อหาคำตอบในสิ่งที่โจทย์ถาม ขั้นสุดท้ายค่ะคำนวณเพื่อหาคำตอบขั้นนี้ต้องระวังนะคะคำนวณให้ถูกต้องและแม่นยำนะ ทีนี้ถ้าพร้อมแล้วเรามาดูโจทย์ข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 อ่านโจทย์ให้เคลียร์นะคะ เขาบอกว่าล้อรถจักรยานยนต์มีเส้นรอบวงยาวประมาณ2เศษ3ส่วน5เมตร ถ้าขี่จักรยานคันนี้รอบหมู่บ้านสันติเป็นระยะ 65 เมตรจงหาว่าล้อจักรยานจะหมุนได้ทั้งหมดกี่รอบค่ะ คำถามอยู่ตรงนี้เราขีดเส้นหรือมาร์กไว้เลยนะคะ คำถามคือล้อจักรยานจะหมุนทั้งหมดกี่รอบ การที่เราจะรู้ว่าหมุนกี่รอบ น้องจะต้องนำระยะทางทั้งหมดที่วิ่งหารด้วยอะไรคะ ระยะทางของเส้นรอบวงของล้อเนี่ย1รอบ เราก็จะรู้แล้วว่าล้อจะหมุนทั้งหมดกี่รอบ โอเคไหมคะอ่ะข้อนี้เราได้ประโยคสัญลักษณ์แหละจำนวนรอบหาจากระยะทางทั้งหมดนะคะ แล้วก็หารด้วยระยะทางของล้อ1รอบนะคะ ก็คือเส้นรอบวงนั่นแหละนะคะ หารด้วยเส้นรอบวงล้อ1รอบนะคะ วิ่งเท่าไหร่ จับหาระยะทางทั้งหมดเลย เราก็จะได้จำนวนรอบออกมานะคะ ทีนี้มาแทนค่ากันเลยดีกว่านะคะ ระยะทางทั้งหมดคือ65เมตร เส้นรอบวงล้อ1รอบก็คือ2เศษ3ส่วน5เมตร หน่วยเมตรเหมือนกันนะคะ ไม่ต้องมีการแปลงหน่วยใดๆ จับหารได้เลยนะคะ หารด้วย2เศษ3ส่วน5เมตรค่ะ เศษส่วนนะคะ หารกันแบบนี้พี่มายขอเปลี่ยนตัวขั้นให้เป็นเครื่องหมายหารนะ65 หารด้วย2เศษ3ส่วน5แล้วเศษส่วนตัวนี้เป็นเศษส่วนคละใช่ไหมคะ จะคิดได้ง่ายเนี่ยเราต้องแปลงเป็นเศษเกินก่อนนะคะ น้องจะได้เป็น65 หารด้วยเศษเกินได้เท่าไหร่คะ2คูณ5ได้10บวก3กลายเป็นเศษ13ส่วน5 การหารเศษส่วนยังจำกันได้อยู่ไหมนะคะใครยังไม่คล่องเรื่องบวกลบคูณหารเศษส่วนน้องย้อนกลับไปเรียนได้นะคะงั้นเรามาดูกันข้อนี้เป็นการหารเศษส่วนเราต้องเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณและกลับเศษเป็นส่วนค่ะงั้นจะได้ออกมาเท่ากับ65ตัวตั้งคงเดิมนะหารเปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเป็นเศษ5ส่วน13ค่ะทีนี้ก็คิดเลขตามปกติเศษคูณเศษส่วนคูณด้วยส่วนนะคะพี่มายจับ13ไปหาร65ก่อนนะคะได้ค่าออกมาเป็น5 5คูณ5ได้เท่ากับ25ดังนั้นจำนวนรอบออกมาแล้วค่ะนะคะข้อนี้ ล้อจักรยานนะคะจะหมุนทั้งหมด25รอบนั่นเอง เป็นคำตอบโอเคไหมคะไม่ยากนะข้อนี้นะคะ น้องได้ประโยคสัญลักษณ์ออกมาแล้วต้องคำนวณบวกลบคูณหารเศษส่วนให้เป็นด้วยนะคะดังนั้นข้อ1ตอบ25รอบค่ะไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันต่อนะคะ ข้อที่2ค่ะโจทย์บอกว่ากิ่งมีน้ำอยู่เศษ2/5ของแก้วถ้าเติมน้ำลงไปในแก้วอีก456มิลลิลิตรจะทำให้น้ำเต็มแก้วพอดีจงหาว่าแก้วใบนี้มีความจุกี่มิลลิลิตรข้อนี้เดี๋ยวพี่มายวาดภาพประกอบให้เห็นภาพนะคะคือแก้วของกิ่งเนี่ย มีอยู่1ใบเนาะถามหาว่าความจุทั้งหมดเท่าไหร่แล้วเดิมเนี่ยมีน้ำอยู่2/5ของแก้วเศษ2/5ของแก้วหมายถึงอะไรคะถ้าน้องแบ่งน้ำในแก้วเนี่ยออกเป็น5ส่วน 5ส่วนนะใช่ไหมทีนี้มีน้ำอยู่2ส่วนของแก้ว เดิมก็คือมีน้ำอยู่เท่านี้แล้วโจทย์บอกว่านะคะพอเติมน้ำลงไปอีก456มิลลิลิตรทำให้น้ำเต็มแก้วพอดีแสดงว่า456มิลลิลิตรตรงเนี้ยมันเทียบเท่ากี่ส่วนคะ3ส่วน ใช่ไหม3ส่วนที่เหลือตรงนี้จะเท่ากับ456มิลลิลิตรเพราะเขาเติมไปแล้วอะมันเต็มแก้วพอดี นะคะไอ้ส่วนที่มีอยู่ก็คือ2ส่วน นั้นน้องเทียบหาทั้งหมดได้ไหม ได้นะคะทั้งหมดมันคือกี่ส่วนคือ5ส่วน เราก็ไปหามาสิว่า1ส่วนคิดเป็นเท่าไหร่ถ้าจะหา1ส่วนนี่ไงเราก็จับ456หาร3น้องก็จะรู้ว่า1ส่วนเนี่ยกี่มิลลิลิตร นะคะแล้วก็จับคูณ5เพราะว่าทั้งหมดเต็มแก้วมันคือ5ส่วนนั้นเราได้แล้วค่ะเต็มแก้วจะมีความจุ เท่ากับ5คูณกับ1ส่วนก็คือจับ456หาร3 456หารด้วย3ค่ะก็คือเทียบเท่า1ส่วนมีค่าเท่ากับ152มิลลิลิตรเราจับคูณ5ก็จะได้ความจุแก้วทั้งใบมาแล้วนะคะมีค่าเท่ากับ760มิลลิลิตรนั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้ว ได้คำตอบออกมานะคะไม่ยากนะข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันต่อค่ะ ข้อที่3ค่ะโจทย์ถามว่าคุณปู่มีที่ดิน420ไร่แบ่งให้หลานคนแรกเศษ3/7ของที่ดินทั้งหมดแบ่งให้หลานคนรองเศษ7/10ของที่ดินที่หลานคนแรกได้รับ ที่เหลือยกให้หลานคนสุดท้องกี่ไร่คำถามคือคนสุดท้องเนี่ย ได้ไปกี่ไร่นะคะเราก็ค่อยไล่ๆหาไปค่ะนะคะวิธีการหาเศษส่วนแบบนี้นะคะเราก็ดูเลยโจทย์กำหนดค่าทั้งหมดมาให้เนาะว่าที่ดินทั้งหมดมี420ไร่เราก็เขียนไปก่อนทั้งหมดนะคะมี420ไร่น้องไล่หาไปทีละคนนะเริ่มจากคนแรกก่อน หลานคนที่1ได้ไปเท่าไหร่คะเศษ3/7ของที่ดินทั้งหมดคำว่าของให้น้องเปลี่ยนเป็นคูณนะที่ดินทั้งหมดโจทย์ให้มาแล้วน้องนำไปแทนค่าได้เลยนะคะเท่ากับเศษ3/7ของที่ดินทั้งหมดคือ420คิดออกมาแล้วหลานคนที่1ได้ไปทั้งหมดกี่ไร่คะ นำ7ไปหาร420ก่อนนะได้เท่ากับ60 60คูณ3ได้180ไร่ค่ะ ดังนั้นจะเหลือแบ่งให้คน รองและคนสุดท้ายเท่าไหร่คะ มีทั้งหมด420เนาะลบไป180นั้นเหลือเท่ากับ240ไร่ ไปต่อเขาไปแบ่งหลานคนรองต่อ หลานคนรองเนี่ยนะคะได้ไปเท่าไหร่คะ เศษ7/10ของที่ดินที่หลานคนแรกได้รับเราหามาแล้วคนแรกได้รับ180นะคะ ดังนั้นคนรองก็เป็น7/10ของเปลี่ยนเป็นคูณนะคะของคนแรกก็คือ180คิดเป็นเท่าไหร่คะ0ตัด0ไปเนาะเหลือ7คูณ18ได้ค่าออกมาเท่ากับ126ไร่ค่ะ ดังนั้นเหลือให้คนสุดท้ายเท่าไหร่คะ หรือหลานคนสุดท้องเนี่ยเหลือเท่าไหร่นี่ไงเราก็จับเหลือจากคนแรกเนาะ240ลบกับให้คนรองไป126ลบกันนะคะ240ลบ126เหลือเท่ากับ114ไร่ค่ะคำตอบออกมาแล้วนะคะสรุปคำตอบเลยดังนั้น หลานคนสุดท้อง ก็คือคนสุดท้ายนี่แหละนะคะคนสุดท้อง จะได้ที่ดินของคุณปู่ไปเท่ากับ114ไร่นั่นเองนะคะวิธีการน้องต้องระวังนะคะถ้าเขาให้ทั้งหมดมาอย่างเงี้ยง่ายนะคะถ้าเขาไม่ให้ทั้งหมดมาเขาก็จะต้องให้ประโยคที่ทำให้น้องตั้งสมการเพื่อหากลับไปได้โอเคไหมบางทีไม่ให้ทั้งหมดมาก็คือจะเป็นอีกแนวหนึ่งที่ถามหาทั้งหมดแทนนะคะอย่างข้อนี้พอให้ทั้งหมดมาง่ายแล้วเราก็ดูว่าแบ่งให้คนแรกเนี่ยของอะไรถ้าของทั้งหมดแทนไปเลยนะคะบางทีจะเป็นของที่เหลือเราต้องระวังนะคะถ้าเหลือแสดงว่าน้องจะต้องหักลบจากทั้งหมดไปก่อนแล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยเอามาแทนค่านะคะก็แบ่งเป็น2ฝั่งแบบพี่ไมค์ก็ได้นะคะหามาก่อนคนที่1แล้วเหลือเท่าไหร่เราก็คำนวณไว้นะคะถ้าเอามาใช้ต่อก็หยิบมาแทนค่าต่อโอเคไหมคะ ไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันต่อค่ะ ข้อที่ 4 โจทย์บอกว่า รถตู้คันหนึ่งสามารถวิ่งได้ระยะทาง100กิโลเมตรโดยใช้น้ำมัน7เศษ1ส่วน2ลิตรนะคะและความจุถังน้ำมันของรถตู้คันนี้คือ78ลิตรถ้ามีน้ำมันอยู่เศษ8ส่วน13ของความจุถังน้ำมันรถคันนี้จะวิ่งได้ไกลที่สุดกี่กิโลเมตรคำถามคือวิ่งได้ไกลสุดกี่กิโลเมตรนะคะการที่จะรู้ว่าวิ่งได้ไกลเท่าไหร่เราก็ต้องรู้ว่ามีน้ำมันเท่าไหร่ แล้วก็หารด้วยอะไรคะ หารด้วย จำนวนน้ำมันที่ใช้ต่อระยะทางโอเคไหมซึ่งข้อนี้เขาไม่ได้บอกว่า1กิโลเมตรใช้น้ำมันเท่าไหร่เขาให้ว่าถ้า100กิโลเมตรเนี่ยนะคะใช้น้ำมัน7เศษ1ส่วน2ลิตรนั้นพี่ก็จะหาเป็นรอบละกันนะคะพี่จะมองว่า1รอบ100กิโลเมตรเนี่ยนะคะใช้น้ำมัน7เศษ1ส่วน2ลิตร พี่จะหาเป็นรอบแทนแล้วพี่ค่อยคำนวณกลับไปว่า ไอ้รอบที่พี่ได้เนี่ยมันคิดเป็นกี่กิโลเมตรโอเคไหมคะงั้นขั้นแรกเรามาหาก่อนว่าน้ำมันที่มีมีเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีเต็มถังนะเขาบอกถังบรรจุได้78ลิตรแต่ว่ามีมันมีอยู่แค่8ส่วน13ของความจุถังเท่านั้นเองนะคะหาน้ำมันที่มี ก็จะได้เท่ากับ เศษ8ส่วน13ของเปลี่ยนเป็นคูณนะคะความจุถังน้ำมันก็คือ78ลิตร คิดออกมาแล้วมีเท่าไหร่คะ จับ13ไปหาร78ก่อนจะได้เท่ากับ6แล้วน้องก็จับ6คูณ8นะคะได้ออกมาเท่ากับ48ลิตร แสดงว่าตอนนี้น้ำมันในรถมี48ลิตรนะคะถามว่าจะวิ่งได้ไกลสุดกี่กิโลเมตรพี่หาก่อนนะคะหาจำนวนรอบที่วิ่งได้ รอบหนึ่งก็คือ100กิโลเมตรอะพี่อยากรู้ว่าได้กี่รอบนะคะนั้นเราก็จับอะไรคะน้ำมันที่มี หารน้ำมันที่ใช้ต่อ1รอบ ก็ได้เท่ากับ48หารด้วย7เศษ1ส่วน2ค่ะ อย่าลืมนะคะตรงนี้เป็นจำนวนค้าให้น้องเปลี่ยนเป็นเศษเกินก่อนนะค่อยคิดจะได้เท่ากับ48หารด้วยเปลี่ยนเป็นเศษเกินเปลี่ยนยังไงคะจับจำนวนเต็มคูณตัวส่วนแล้วก็จับบวกเศษนะคะได้เศษใหม่มา7คูณ2ได้14บวกอีก1กลายเป็นเศษ15ส่วน2ค่ะเครื่องหมายหารน้องก็เปลี่ยนเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะคะจะได้ออกมาจำนวนรอบนะคะไม่ลงตัวเป็นทศนิยมนะได้เท่ากับ 6.4 รอบค่ะ แล้วเรารู้ว่า1รอบเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ100กิโลเมตรใช่ไหม1รอบเนี่ยวิ่งได้100กิโลเมตรมี 6.4 รอบได้กี่กิโลเมตรจับคูณ100เลยค่ะคิดเป็นกิโลเมตร กิโลเมตร ก็จะเทียบเท่ากับจำนวนรอบ 6.4 คูณระยะ 1 รอบก็คือ100กิโลเมตรนะคะได้ออกมาเท่ากับ640กิโลเมตรนั่นเองเป็นคำตอบนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะข้อ4งั้นรถตู้คันนี้จะวิ่งได้ระยะทางทั้งหมด640กิโลเมตรนั่นเองค่ะ เรียบร้อยไม่ยากเนาะค่อยๆคิดนะคะไปกันต่อข้อที่5ค่ะ ข้อ5โจทย์บอกว่ามีส้มทั้งหมด160ผลแบ่งเป็น3กอง และจำนวนของส้มกองที่1เนี่ยคิดเป็นเศษ1/4ของผลไม้ทั้งหมดนะคะเขาให้ทั้งหมดมานะดังนั้นหากองที่1ได้ กองที่2บอกว่าถ้าจำนวนส้มของกองที่2เนี่ยคิดเป็นเศษ3/5ของส้มกองที่3แล้วส้มกองที่3มีมากกว่าส้มกองที่1กี่ผล ข้อนี้ไม่บอกเนาะว่ากองที่3เนี่ยเท่าไหร่นะคะดังนั้นให้น้องกำหนดตัวแปรเราหาได้เพราะเรารู้ว่า3กองรวมกันทั้งหมดต้องได้160ผลใช่ไหมเทียบเท่ากับทั้งหมดนะคะเรามาค่อยๆหากันดีกว่า มาค่ะเริ่มต้นกองที่1หาได้อยู่แล้วแหละนะคะ ทั้งหมดก่อนนะทั้งหมดมี160ผล กองที่1มีเท่าไหร่คะ เศษ1/4ของ ทั้งหมดก็คือ160หารออกมาแล้วค่ะจะได้เท่ากับ กี่ผล40ผล รู้แล้วกองที่1มี40ผล กองที่2ล่ะคะ กองที่2มี3/5ของกองที่3ดังนั้นถ้าเรารู้กองที่3เราจะรู้กองที่2ใช่ไหมนั้นพี่กำหนดเลยให้กองที่3เนี่ย ได้ x ผล กองที่2ก็จะได้เท่าไหร่คะ3/5ของกองที่3ก็คือ3/5 x ผล แล้วรวมกัน3กองต้องได้เท่าไหร่ ได้เท่ากับ160ผลก็คือทั้งหมดถูกต้องไหมเนี่ยแหละเรานำสมการตรงนี้นะคะมาแก้หากองที่3ว่ามีกี่ผลน้องก็จะหาได้แล้วว่ากองที่2มีเท่าไหร่นะคะมาค่ะถ้าเราจับทั้ง3กองบวกกันเนี่ย40ผล บวกกับ 3x ส่วน5ผลบวกกับ x ผลจะต้องได้เท่ากับ160ผล แก้สมการได้ไหม1สมการมี1ตัวแปรแก้ได้นะคะมาค่ะย้าย40ไปลบกับ160ก่อนแล้วน้องก็จับ2ก้อนนี้รวมกัน 3x ส่วน5บวกกับ x ได้ออกมาเท่าไหร่คะทำส่วนให้เท่ากันเป็น5ก็ได้นะคะทำ x ตรงนี้ให้เป็น5ส่วน5เนาะโดยการคูณ5ทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะได้เป็น 8x ส่วน5 เท่ากับ160ลบ40ค่ะ ขอขึ้นบรรทัดใหม่นะคะมา160ลบ40เหลือ120นะคะ 8x ส่วน5เท่ากับ120ดังนั้น x เดียวจะมีค่าเท่ากับ120คูณ5หารด้วย8ค่ะคำนวณเลขออกมานะคะจะได้ค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย คำนวณออกมาค่ะ120คูณ5หาร8พี่จับ8ไปหาร120ก่อนเนาะหารได้ลงตัวนะคะ120หารด้วย8เท่ากับ15แล้วก็จับ15คูณ5ได้ออกมา75ผลค่ะ75ผลตรงนี้คืออะไรคะกองที่3น้องรู้กองที่3หากองที่2ได้ไหมได้ดังนั้นกอง2เท่ากับเท่าไหร่คะกอง2ก็จะเท่ากับเศษ3ส่วน5คูณ75ค่ะได้เท่ากับ45ผล ถูกไหม5ไปหาร75ได้15นะคะ15คูณ3ก็ได้45ผลโจทย์ต้องการทราบอะไรคะกองที่3มีมากกว่ากองที่1กี่ผลดังนั้นจับ กอง3ลบกับ กอง1ค่ะได้ค่าว่ามากกว่าเท่าไหร่คะ75ลบกับ40ได้ออกมา35ผลนั่นเองนะคะเรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วนะคะมีมากกว่าอยู่35ผลค่ะจริงๆกอง2ตรงนี้เราก็ไม่ต้องหาก็ได้นะเพราะโจทย์ถามหาว่ากอง3มากกว่ากอง1เท่าไหร่รู้กอง3ปุ๊บจับลบกอง1ได้เลยเพราะกอง1เราหาได้ตั้งแต่แรกนะคะเรียบร้อยค่ะไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันต่อนะคะ ข้อ6ค่ะโจทย์บอกว่าวันนี้แม่ให้เงินไปโรงเรียนเป็นจำนวนเงินจำนวนหนึ่งวินจ่ายค่าอาหารกลางวันคิดเป็นเศษ3ส่วน8ของเงินที่ได้รับจ่ายค่าชิ้นเรียนภาษาอังกฤษคิดเป็นเศษ2ส่วน5ของเงินที่จ่ายค่าอาหารและยังมีเงินเหลือกลับบ้านอยู่95บาท จงหาว่าวันนี้แม่ให้เงินวินมาโรงเรียนทั้งหมดกี่บาทนี่ไงโจทย์ไม่ให้ทั้งหมดมานะคะว่าแม่ให้เท่าไหร่เขาถามหา แบบนี้ทำยังไงเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคิดกันค่ะอย่างแรกน้องก็กำหนดไปก่อนกำหนดแม่ให้เงิน x บาท โอเคไหมคะถามหาใช่ไหมแล้วไม่ให้มาไงดังนั้นกำหนดตัวแปรเป็นสิ่งที่โจทย์ถามเลยนะคะ แม่ให้เงิน x บาทดังนั้นวินจ่ายค่าอาหารกลางวันคิดเป็นเท่าไหร่คะเศษ3ส่วน8ของเงินที่ได้รับเรามาคิดค่าอาหารกลางวันกัน ค่าอาหาร เท่ากับ3ส่วน8ของเงินที่ได้รับก็คือ3ส่วน8 x นั่นเองนะคะบาทนั้นวินจะเหลือเท่าไหร่คะหลังจากซื้อ อาหารกลางวันไปเหลือ x ลบเศษ3ส่วน8 x บาทก็คิดเป็นเท่ากับ ทำส่วนให้เท่ากันนี่ไง8ส่วน8 8ลบ3เหลือเศษ5ส่วน8 x บาทนั่นเองเก็บไว้นะที่เหลือเก็บไว้เรามาคิดต่อจ่ายค่าชีตเรียนภาษาอังกฤษนะคะค่าชีตคิดเป็นเท่าไหร่คะ2ส่วน5ของเงินที่จ่ายค่าอาหารดังนั้นของเงินที่จ่ายค่าอาหารหนูหามาแล้วนะก็คือ3ส่วน 8x เราก็ใช้3ส่วน 8x มาคูณต่อค่ะ คิดเป็นเท่าไหร่พี่ไมค์ขอคูณไปเลยนะยังไม่ตัดเลขนะคะ3คูณ2ได้ 6x ส่วน40ค่ะนั้นเหลือเท่าไหร่ สุดท้ายแล้ววินจะเหลือเงินเท่าไหร่คะน้องก็จับลบต่อเหลือจากตอนแรกที่หักค่าอาหารไปแล้วคือ 5x ส่วน8ลบต่อค่ะซื้อชีตเรียนไปเนาะ 6x ส่วน40นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมพี่ไมค์ไม่ตัดเลขเนาะพี่จะทำ8ให้เป็น40นะคะมันทำง่ายกว่า งั้นก็คูณ5คูณ5ทั้งเศษและส่วนเนาะน้องก็จะเหลือเท่าไหร่คะ25ลบ 6x ตัวเศษนะส่วนด้วย40ลบกันเหลือเท่ากับ เท่าไหร่คะ 19x ส่วน40แล้วเขาบอกว่ายังมีเงินเหลือกลับบ้านอยู่95บาทนี่ไง ตรงนี้ค่ะที่เหลืออยู่ของน้องเนี่ย 19x ส่วน40มันเทียบเท่ากับเงินเท่าไหร่คะ95บาทดังนั้นเราเอามาเทียบหาเงินที่แม่ให้ตอนแรกแล้วใช่ไหมเทียบหาได้แล้วจับเท่ากันเลย 19x ส่วน40เนี่ยจะต้องมีค่าเท่ากับ95บาทเพราะโจทย์บอกมานะคะจำนวนเงินที่เหลือเนี่ยคิดเป็น95แล้วก็มาเทียบหา x นะคะดังนั้น x จะมีค่าเท่ากับ95คูณ40หารด้วย19ค่ะ19ไปหาร95จะได้เท่ากับ5พอดี40คูณ5ได้ออกมาเท่ากับ200บาท นั้นน้องทราบแล้วว่าแม่ให้เงินวินนะคะไปโรงเรียนเท่ากับ200บาทนั่นเอง สรุปคำตอบนะคะแม่ให้เงินวิน เท่ากับ x ใช่ไหมเรากำหนดไว้ตั้งแต่แรกนะคะก็คือ200บาทนั่นเองเรียบร้อยค่ะไปดูโจทย์ข้อถัดไปกันต่อนะคะ ข้อ7ค่ะโจทย์บอกว่ากิ่งเกมและการได้รับลูกอมชนิดเม็ดจากครูมายนะคะโดยกิ่งและเกมเนี่ยได้รับลูกอมรวมกันเป็น3เท่าของจำนวนลูกอมที่การได้รับ จำนวนลูกอมที่การได้รับเป็นเศษ3/7ของจำนวนที่กิ่งได้รับ ถ้ากิ่งกับการได้รับลูกอมรวมกัน350เม็ดจงหาว่าครูมายให้ลูกอมเกมกี่เม็ด นะคะถามหาจำนวนลูกอมที่เกมได้รับคิดเป็นกี่เม็ด ทีนี้เรามากำหนดก่อนดีกว่าตอนนี้ถ้าเราอ่านโจทย์นะคะ เขาบอกว่าลูกอมที่การได้รับเป็นเศษ3/7ของจำนวนที่กิ่งได้รับดังนั้นถ้าน้องทราบกิ่งน้องรู้ลูกอมที่การได้แล้วเขาบอกว่าลูกอมของกิ่งกับการเนี่ย รวมกันมี350เม็ดน้องใช้ประโยคตรงนี้ค่ะในการหามาก่อนว่า นะคะหามาว่ากิ่งได้รับกี่เม็ดหาได้นะคะเรามากำหนดก่อน กำหนด กิ่งได้รับ ลูกอม x เม็ด ดังนั้นการจะได้เท่าไหร่คะโจทย์บอกมาว่าการเนี่ยได้รับลูกอม เท่ากับเศษ3/7ของกิ่งได้รับก็คือ x 3/7 x เม็ด และทั้งสองรวมกันได้เท่าไหร่คะ350เมตรแก้สมการหา x ได้ไหมได้นะคะจับรวมกันเลยกิ่งบวกการ เท่ากับ350ก็จับ x บวกกับ3/7x ได้350 1บวกเศษ3/7ได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับ10 x ส่วน7เท่ากับ350แก้สมการหา x ค่ะได้เป็น350คูณ7หารด้วย10นั่นเอง0ตัด0ได้นะคะเหลือ35คูณ7ได้จำนวนลูกอมที่กิ่งได้รับแล้ว35คูณ7ได้เท่ากับ245เม็ดค่ะ รู้กิ่งน้องรู้การไหม รู้การนะคะดังนั้นลูกอมที่กิ่งได้รับน้องทราบแล้ว เรามาหาการกันบ้าง การได้รับเท่าไหร่คะการจะได้เท่ากับ3/7ของกิ่งก็คือของ245จับคูณ245ได้เลยนะคะ7ไปหาร245นะคะจะได้ค่าออกมาเท่ากับ35ค่ะ35คูณ3ได้ออกมาเท่ากับ105ค่ะนะคะได้105เรียบร้อยแล้วน้องรู้จำนวนลูกอมที่กิ่งและการได้รับแล้วโจทย์บอกว่ากิ่งและเกมได้รับลูกอมรวมกันเป็น3เท่าของลูกอมที่การได้รับหาเกมได้ไหมได้ค่ะนะคะหาของเกม จากกิ่ง บวกเกม นะคะได้เท่ากับ3เท่าของอะไรคะลูกอมของการ น้องก็แทนค่าเลยกิ่งก็คือได้รับ245เกมกำลังหาเนาะอ่ะติดไปเป็นเกมนะคะ3คูณกับการได้105 3คูณ105ได้เท่ากับ315แล้วก็ลบกับอะไรคะ ของกิ่ง245เนาะน้องก็จะได้ลูกอมที่เกมได้รับดังนั้นลูกอมที่เกมได้รับออกมามีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ 70 เม็ดพอดีเลย นะคะดังนั้นเกมได้รับลูกอม70 เม็ดค่ะนะคะเรื่องของเศษส่วนบางทีก็ไปผสมอยู่กับเรื่องของโจทย์ปัญหาสมการนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องกันได้นะเรียบร้อยค่ะข้อ7เราไปดูแนวโจทย์ข้อสุดท้ายกันฝึกให้คล่องไปเลยนะคะเรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วนค่ะ ข้อ8โจทย์บอกว่า ออมใช้เงินเศษ2/7ของเงินที่มีอยู่ไปซื้อตุ๊กตาหลังจากนั้นซื้อโทรศัพท์มือถือในราคา 7,000 บาทซึ่งคิดเป็นเศษ1/2ของเงินที่เหลือจงหาว่าเงินที่มีอยู่ก่อนซื้อตุ๊กตาเป็นกี่บาทค่ะ เราก็ใช้สเต็ปเดิมเลยไม่รู้ว่าตอนแรกมีเท่าไหร่ใช่ไหมกำหนดไปเลยค่ะ เงินที่มีก่อนหน้า ก่อนซื้อตุ๊กตาเนาะ x บาท เราจับไปซื้อตุ๊กตานะคะเขาซื้อตุ๊กตาเท่าไหร่คะ ซื้อตุ๊กตา คิดเป็นเศษ2/7ของเงินที่มีก็คือ2/7 x บาท งั้นเขาจะเหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่ากับ x ลบ2/7 x ได้ค่าออกมาเท่ากับ 5x ส่วน7นะคะเหลืออยู่แล้วเขาบอกว่า หลังจากนั้นซื้อโทรศัพท์ต่อ ซื้อโทรศัพท์ เท่ากับเท่าไหร่คะ คิดเป็นเศษ1ส่วน2ของเงินที่เหลือนะคะเงินที่เหลือน้องหามาแล้วลบเรียบร้อยนะคะเอามาแทนเลยก็คือคูณกับ 5x ส่วน7ได้เท่ากับเท่าไหร่คะได้เท่ากับ 5x ส่วน14ค่ะ แล้วเขาบอกว่าไอ้เงินที่ซื้อโทรศัพท์อันเนี้ยคิดเป็นกี่บาทคิดเป็น 7,000 บาทเราจับเทียบเท่ากันได้เลยนะคะดังนั้นจะได้ เงินที่ซื้อโทรศัพท์ก็คือ 5x ส่วน14เนี่ย คิดเป็น 7,000 บาทน้องแก้หา x ได้ไหม x ก็คือเงินที่มีตอนแรกได้แล้วนะคะแก้สมการเลย 7,000 คูณอะไรคะคูณ14นะคะ14หารอยู่เราย้ายขึ้นมาคูณเนาะแล้วก็หารด้วย5ค่ะคำนวณค่าออกมานะคะเราจะได้เท่ากับ 19,600 บาทโอ้มีเงินอยู่เยอะเลยนะคะดังนั้นตอนแรกเนี่ยออมมีเงินอยู่ก่อนซื้อตุ๊กตาคิดเป็นเงิน 19,600 บาทนั่นเองค่ะเรียบร้อยแล้วสำหรับแนวโจทย์ปัญหาเศษส่วนที่พี่ไมค์นำมาฝากน้องๆในวันนี้นะคะหวังว่าน้องๆจะได้เทคนิคในการทำโจทย์ไปฝึกเตรียมตัวในการสอบเข้าม.1 ต่อไปนะคะสำหรับน้องๆคนไหนอยากฝึกเพิ่มเติมเนาะพี่ไมค์ก็มีคอร์สแนะนำนะคะ2คอร์สด้วยกันค่ะเป็นคอร์สปรับพื้นฐานและตัวคอร์สตะลุยโจทย์ค่ะแต่ละคอร์สก็จะมีทั้งหมด2วิชานะคะคณิตและวิทยาศาสตร์เลยเป็น2วิชาหลักที่น้องจะต้องสอบแน่ๆในการสอบเข้าม.1 นะคะสำหรับปรับพื้นฐานก็จะเหมาะกับน้องที่ต้องการทบทวนเนื้อหาเทคนิคสูตรลัดนะคะก็จะรวมอยู่ในคอร์สนี้นะ ครบทุกบทเรียนที่ใช้ในการสอบเข้าม.1 เลย แต่สำหรับใครที่พื้นฐานแน่นแล้วนะคะ ไม่อยากทบทวนและอยากเน้นไปที่การตะลุยโจทย์นะคะ ดูแนวข้อสอบให้ครบทุกแนวเนาะพี่มายก็จะแนะนำเป็นตัวคอร์สตะลุยโจทย์นี้เลยค่ะ มี 2 วิชาเช่นเดียวกันคณิตและวิทยาศาสตร์นะคะทำหมดพี่มายมั่นใจว่าน้องๆสอบติดแน่นอนนะคะ น้องๆ คนไหนสนใจสามารถทักมาสอบถามดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Inbox Page Facebook ครูมายติวเลขจุฬาติวเตอร์ หรือ Line @mymat ได้เลยนะคะ
ติวจบกันแล้วนะคะน้องๆสำหรับใครที่ชอบคลิปดีๆแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูมายด้วยนะคะสำหรับวันนี้ครูมายติวเลขจุฬาติวเตอร์ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายค่ะ